เลิฟครับ
แตงโมครับ
กู๊ดครับผม
รับบทเป็นเวียครับ เป็นรุ่นพี่ปี สาม ที่เป็นตัวท็อปของโรงเรียน
คาแรคเตอร์ของนิวเคลียร์ในเรื่องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ energy เยอะมากครับ คือดีดมาก
คาแรคเตอร์ชอนะครับเป็นคนสุขุมเป็นคนที่เป็นเฟมินิสต์หน่อยๆ แล้วก็มีนิสัยผู้หญิงติดมาจากพี่สาวครับ
เม่นเนี่ยจะเป็นคนที่ซื่อๆใสๆเดือเดือดาดาครับแล้วก็เป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงครับผม
น่าจะสังคมอะครับ
วิชาคณิตศาสตร์
วิทยาศาสตร์ครับ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาจีน
คณิตศาสตร์ครับ
ฟิสิกส์ครับอ่อนสุด
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคม ฟิสิกส์เคมีชีวะครับผมทุกวิชาทุกวิชาครับ เป็นชุดสูทอะไรอย่างเงี้ย
นี่ชุดไปเวทมาครับ
อยากใส่ชุดนักเรียนไทยอ่ะเพราะว่าผมเคยมีโอกาสได้ใส่ตอนป หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่อีกเลยครับ
ต้มเลือดหมู
คะน้าหมูกรอบครับ
ไก่ย่างครับ
มอม้าพอพานครับ
เยอะมากเลยต่อเต่าพอพานจอจานนี่มันมีอีกเยอะมากเลยคิดไม่ออก
ไม่เคยโดนเรียกผู้ปกครอง
ทำสีผมเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งมีเพลงเพลงแรกไปโรงเรียนห้ามอะไรอย่างงี้ครับผมก็เลยแบบพบผู้ปกครอง
โดดเรียนบ่อยมากตอนประถมพวกผมก็จะแบบแอบขึ้นไปดาดฟ้าเพราะว่าโรงเรียนผมดาดฟ้าเนี่ยมันจะเป็นสนามบาสสนามบอลอะไรเงี้ยก็จะแอบไปเล่นบอลกันเลย
ปลาอะไรวะ
ปลาแม่งเลย ปลาอะไรครับปลาตายครับทำไมครับมันไม่ว่า
มดแดง
เอ่อ bullet ant นะครับ
มดตะนอยฮะ
มดอะไรมดทรยิต โอ้โหมิตรยศ
ก็เป็นไดโนเสาร์
ที่ใหญ่เป็นไม้บรรทัด
ที่ใหญ่เป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษครับ
เป็นตัวอักษรครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
คนที่หนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด
ก็คนที่สองนะพี่
คนที่หนึ่งเฮ้ยคนที่สอง ใช้ตาครับ
ใช้หน้าเลยฮะ
ขำทำไม